เริ่มเนาะ โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้ อยู่กันที่ TJ AUTOCAR นะครับผมนะเดี๋ยววันนี้พาดูรถภายในเต็นท์กันนะครับผมนะพามาอัปเดตกันหน่อยนะวันนี้ฝนตกพอดีนะครับเก็บรถเข้ามาข้างในหมดเลยเนาะ เดี๋ยวใครเข้ามาแล้วเห็นภาพชัดเสียงชัดดี ขอเลข9มาด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมขออนุญาต refresh Facebook สักครู่หนึ่งนะครับผม วันนี้ตกทั้งวันนะครับอากาศดีมากๆเลยนะ depression หรือเปล่าใช่ไหมเขาเรียกกันนะครับผม โอเคครับสวัสดี3ผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตสักครู่หนึ่งนะ โอเค ตอนนี้เราโปรช่วยผ่อน6เดือนอยู่เนาะแล้วก็ราคารถก็ตอนนี้ก็พิเศษอยู่แล้วสำหรับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะครับผมนะใครเข้ามาแล้วเห็นภาพชัดเสียงชัดดีขอเลข9ให้ด้วยนะครับผมนะขอเลข9ให้หน่อยนะครับนะจะได้รู้นะครับว่าภาพชัดเสียงชัดดีแอดมินเห็นผมแล้วก็ได้ยินเสียงชัดก็ขอเลข9ให้ผมหน่อยนะแอดมินนะครับผมนะไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับผมสวัสดี7ผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับนะเดี๋ยววันนี้ ด้านหน้าเราเปียกไปแล้วนะครับมาสด้ากับแจ๊สวันนี้เก็บไม่ทันนะครับนะก็เดี๋ยววันนี้พาดูแจ๊สกันหน่อยนะครับเป็นรุ่นยอดนิยมเลยนะสำหรับแจ๊สของเรานะครับเดี๋ยวขอผู้ชมสักแป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะรอหน่อยนะครับผมนะใครเข้ามาแล้วเห็นภาพชัดเสียงชัดดีขอเลข9ให้หน่อยครับนะยังไม่เห็นเลข9เลยหรือว่าของพี่โจขึ้นไหมเลข9มีมั้งยังนะยังไม่มีนะเดี๋ยวขออนุญาตขอดูกล้องแอดมินหน่อยแป๊บหนึ่ง อ๋อยังเลยอันนี้ก็ยังนะโอเคนะครับผม โอเคครับสวัสดีครับคุณจุธามาสวัสดีครับนะ เห็นแล้วครับเห็นเลข9แล้วครับโอเคครับเดี๋ยววันนี้พาดูกันเนาะ ใครเข้ามาแล้วอยากช่วยกดไลค์กดแชร์กดได้เลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยสวัสดีคุณปอป่านด้วยนะครับเห็นแล้วครับเห็นเลข9มาแล้วครับสวัสดีคุณจุธามาศนะครับผมนะสวัสดี12ผู้ชม13ผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีครับผมนะเดี๋ยววันนี้พาดูรถกัน ภายในเต็นท์แล้วกันเนาะจอดอยู่พี่โจแพนไปหน่อยจอดอยู่ด้านในเก็บหลบฝนกันเข้ามาด้วยนะครับเมื่อกี้นะก็หลายๆคันเลยที่อยากจะไลฟ์ให้ดูกันแจ๊สเกียร์ธรรมดาเข้าแล้วนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้พาดูเริ่มเลยดีกว่านะ16ผู้ชมนะครับผมสวัสดีครับอาฮาสวัสดีครับผมสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้อาฮาไปเตะบอลช่วงเย็นด้วยกันนะครับในวันนี้นะครับผม สวัสดีคุณคิดสีคิดสีคิดด้วยนะครับผมนะโอ้โหชื่ออ่านยากมากเลยนะครับสวัสดี16ผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ไปดู แจ๊สกันก่อนเลยเริ่มต้นนะครับผมแจ๊สตัวนี้ เอาเริ่มที่แจ๊สก่อนแล้วกันแจ๊สตัวนี้แจ๊สปี 2015 ตัวนี้แจ๊สปี 2015 เป็นแจ๊สตัว S นะครับผม GK ตัวนี้โปรโมชั่นตอนนี้มีอยู่ว่าดาวฟรีดาวแล้วกันเนาะใช้เงินดาว8บาทราคาเงินสดอยู่ที่ 420,000 บาทนะครับผมนะผ่อนอยู่ประมาณตัวนี้น่าจะผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 นะครับผมนะโดยประมาณนะเดี๋ยวพี่โจพาดูรอบๆก่อนตัวนี้เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับผมมาพร้อม ล้อแม็กอันนี้ล้อแม็กผมลงให้ใหม่นะครับนะน็อตล้อสวยๆเลยแบบนี้ยางใหม่นะครับผมนะพาดูรอบๆก่อนตัวรถเป็นตัวรถเดิมมีเพิ่มแบบพวกกันสาดบ้างมีล้อลงอันนี้ผมลงให้แล้วก็รอบๆยังเป็นเดิมๆอยู่นะครับผมสำหรับแจ๊สตัวนี้นะ พาดูก่อน นี่ครับกุญแจมีครบเลยนะครับอันนี้ให้ดูก่อนกุญแจครบ2ดอกเลยนะสำหรับใครหาอยู่นะครับรุ่นนี้นะได้กุญแจครบๆไปสำหรับคันนี้นะครับสวัสดี40ผู้ชมด้วยครับสวัสดีครับมาดูด้านในกันตัวนี้ด้านในเป็นเบาะหนังเดินด้ายแดงนะครับผม ตัวรถภายในเนี่ยเดิมๆเลยนะครับไม่ได้ติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ ยังคงความเดิมจากโรงงานมาเลยนะครับผมนะตัวนี้เป็นวิทยุ built-in ด้านในสีดำตัดสีบรอนซ์เงินนะครับผมนะวิ่งมา 80,000 กว่าโลนะครับตัวนี้แอร์แบ็กคู่และนะครับครบหมดเลยด้านในเป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะครับผมเกียร์ออโต้นะตัวนี้ต้องบอกว่า ไม่มีอะไรมากก็คือต้องบอกว่าเป็นรถใช้งานโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่หารถแจ๊ส GK เดิมๆอยู่เนี่ยราคา 420,000 บาทแล้วก็โปรโมชั่นตอนนี้ก็คือตัวนี้ฟรีดาวน์อยู่แล้วสำหรับตัวแจ๊สตัวนี้นะครับผมจัดยอด 420,000 เลยเต็มตามจำนวนเงินสดแล้วก็มี ตอนนี้มีโปรโมชั่นวันแม่ก็คือเดือนนี้เดือนวันแม่ใช่ไหมครับก็ผ่อนให้ช่วยผ่อนได้6เดือนด้วยนะครับผมนะส่วนลดอะไรของแถมอะไรเพิ่มเติมนี้เดี๋ยวมีจัดให้แน่นอนนะครับผมนะสำหรับตัวแจ๊ส GK ตัวนี้แล้วก็ทุกๆคันทุกๆคันภายในเต็นท์เรื่องของชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้การันตีว่าไม่มีนะครับผมนะอันนี้การันตีให้ทุกคันถ้ามีคืนรถเลย 100% นะครับคืนเงิน 100% ครับผมไปดูคันอื่นดูภายในคันแจ๊สสีเทาคันนี้ด้านหลังด้วยพี่โจ นะครับผม เดิมๆนะครับนะตัวนี้ต้องบอกว่าใครที่ชอบแบบ แจ๊สตัวนี้แล้วแค่ลงแม็กพอสวยงามใช้งานทั่วๆไปเนี่ยพอแล้วครับสำหรับแต่งภายนอกแบบแค่ลงล้อพอแล้วเนาะประมาณนี้นะครับผมนะ ยางอะไรพบเครื่องมือครบนะครับบล็อกอยู่ครบเดิมๆเลยนะครับนะติดรถมาแบบนี้เลยก็สนใจทักมาได้นะครับสำหรับตัวแจ๊ส GK ปี 2015 ตัวนี้นะครับผมนะสีบรอนซ์เงินอ่ะไปดูแจ๊สคันต่อไปนะครับผมเดี๋ยวสวัสดีก่อนผู้ชมนะครับสวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผมนะแจ๊ส ต่อไปเป็นตัว วันนี้พาดูแจ๊สทั้งหมด3คันแล้วกันมีแจ๊สตัวแรก GE ด้วยนะ 260,000 บาทตัวนั้นก็โปรโมชั่น เหมือนกันช่วยผ่อน6เดือนแล้วก็ฟรีดาวน์8บาทเหมือนกันนะครับผมตัวนู้นนะตัวนั้นเป็นแจ๊ส GE ราคาเงินสดอยู่ที่ 260,000 บาทน่าจะใช่แป๊บหนึ่งนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมทุกๆท่านด้วยครับขออนุญาตนะครับผมจำราคาไม่ได้ทุกคันนะ เดี๋ยวกวาดให้เลย 260,000 บาทตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ น่าจะ 6-7 พันตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้ G Jazz GE นะครับใครสนใจก็มาดูได้สำหรับตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้แล้วก็แต่งภายนอกเหมือนกันนะครับลงล้ออย่างเดียวนะครับผมภายในเดิมตัวรถเดิมเครื่องเดิมนะครับผมนะเครื่อง 1,500 นะครับตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับผมนะมาครับคันต่อไป ตัวนี้ Jazz GK เหมือนกันปี 2015 รถสีขาวตัวนี้เกียร์ออโต้นะครับผมตัวนี้เกียร์ออโต้ตัวนี้มาพร้อม smart key และไม่ใช่กุญแจแบบเสียบแล้วเป็นตัว smart key แล้วนะครับพาดูภายนอกก่อนลงล้อลาย TE 37สีบรอนซ์เงินนะครับนะน็อตล้อแดงนะสวยงามมีกันศาสตร์ติดเพิ่มมานะครับผมตัวรถนี้ที่จับโครเมียมแบบนี้สวยสวยเลยนะลงล้อแบบนี้ก็ เรียกว่ากำลังดีเลยนะครับผมแล้วก็มีปลายท่อลงมานะเสียงไม่ดังนะครับผมตัวนี้ไทเทมาหน่อยนึงปลายๆนะครับสวยเหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับผมสักครู่นะครับ พีเอสเดี๋ยวคุยกันไลฟ์สดอยู่ครับ ครับผมครับฝนตกครับครับผมครับ โอเคครับคุยต่อครับผมตัวนี้เนี่ยเป็น Jazz GK นะครับปี 2015 ตัวนี้เป็นตัว V บวกนะครับผมนะถ้าเป็นรหัสรุ่นคือตัว V บวก V บวกตัวนี้มาพร้อมออปชั่นที่ต่างจากคันเมื่อกี้เลยก็เรื่องของ smart key และตัวนี้ไม่ต้องใช้กุญแจเสียบที่เบ้าแล้วนะครับเหยียบเบรกแล้วก็กดสตาร์ทได้เลยนะครับผมนะวิทยุ built-in ภายในสีดำนะครับผมนะเบาะดำเบาะหนังดำเลยสวยงามแล้วก็ตัวรถยังคงความเดิมอยู่2คันนี้ผมบอกเลยที่ผมพาดูเมื่อกี้ก็คือเดิมๆทั้งคู่เครื่องเดิมเครื่อง 1,500 เดิมตัวรถเดิมนะครับมีลงล้อแล้วก็คันนี้ก็จะมีปลายท่อลงมาให้ดูเรียกว่าโฉบเฉี่ยวขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วกันเนาะสำหรับตัว Jazz GK เกียร์ออโต้นะครับผมนะตัวนี้วิ่งไปเท่าไหร่ขอดูใหม่นิดนึงนะครับผม สักครู่นะครับลูกค้าตัวเมื่อกี้ 80,000 กว่าโลตัวนี้ 90,000 กว่าโลนะครับตัวนี้ปี 2 คันนี้ปี 2015 ทั้งคู่นะครับใครสนใจก็ทักแชททัก inbox มาได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยว วันนี้ พาไปดูคันต่อไปนะครับผมว่าวันนี้พาดู Jazz GK กันรัวๆไปเลย2คัน3คันนะใครสนใจคันไหนก็ทัก inbox ไปทางข้อความได้เลยนะครับผมนะตัวนี้เป็น Jazz GK อีกคันหนึ่งสีขาวสวยมากๆนะครับแต่ตัวนี้ปีใหม่กว่า2คันนั้นหน่อยตัวนี้ปี 2017 แล้วก็ตัวนี้เป็นเกียร์ manual เกียร์ธรรมดานะครับผมนะราคาอยู่ที่ผมแจ้งราคาคันนู้นก่อนลืม ราคาคันนี้เกียร์ออโต้คันนี้นะครับเอาคันนี้ก่อนตัว V บวกนะ 449,000 ออกรถไม่ต้องใช้เงินผมจัดในราคาเงินสดเลย 449,000 นะครับผมจัดในราคาเงินสดเต็มแล้วก็ มีโปรช่วยผ่อนอยู่6เดือนนะครับผมนะก็ น่าสนใจนะสำหรับใครที่สนใจแจ๊ส2คันนี้เนี่ยเกียร์ออโต้ทั้งคู่แล้วก็ได้รถเดิมทั้งคู่เครื่องเดิมแล้วก็แต่งภายนอกพอสมควรนิดหน่อยพอนะครับมาคุยคันนี้ต่อ ตัวนี้แจ๊ส GK ปี 2017 นะครับผม 2017 ตัวนี้ ต้องบอกว่าราคาเงินสดอยู่ที่ราคาแจ้งไปเลย 439,000 บาทผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผมนะ 439,000 บาทเนี่ยต้องบอกว่าตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะภายนอกลงล้ออย่างเดียวนะครับผมลงเองตัวนี้นะพาดูก่อนพี่โจดูรอบๆก่อนนะครับ ตัวนี้ลงล้อเพิ่มอย่างเดียวนะแล้วก็ตัวรถนะครับภายนอกทุกอย่างเหมือนเดิมหมดนะครับมีโลโก้แดงอันนี้ติดให้นะครับผมเห็นเป็นเกียร์ธรรมดาก็เลยซื้อมาใส่ไปหน่อยเพื่อความแบบว่าโฉบเฉี่ยวนิดนึงนะครับผมนะจะได้เข้ากับตัวน็อตล้อแดงด้วยนะครับผมนะกุญแจเป็นแบบเสียบอยู่นะครับนะอย่างตัวเมื่อกี้จะเป็นตัว smart key แล้วนะครับผมพาดูด้านในกัน ด้านในอันนี้ผมก็ซื้อมาใส่ให้นะครับผมนะสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น H แดงซื้อมาใส่ติดให้ใหม่แล้วกันนะเดิมๆมันก็เป็นเงาๆของมันแหละอันนี้ให้มันดูแบบดุขึ้น จะได้มาคู่กับเกียร์ manual 5 speed ตัวนี้นะครับกระปุกเนี้ยต้องบอกว่าสำหรับใครที่อาจจะแบบไม่ได้คิดไว้ว่าจะซื้อเกียร์ธรรมดานะผมจะบอกว่า เหมาะมากเลยนะครับผมสายซิ่งนะแต่ก็อย่าไปขับเร็วมากนะครับผมนะเพื่อความปลอดภัยนะครับผมนะต้องบอกว่าสำหรับใครที่ชอบแบบซิ่งๆหน่อยมีเกียร์ธรรมดาไว้สับแบบนี้เนี่ยตัวนี้น่าสนใจปี 2017 ด้วยภายในคงความเดิมเบาะผ้าเดิมๆโรงงานแบบนี้นะครับผมนะภายในไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มตัวเครื่องเดิมตัวรถเดิมแล้วก็การันตีเหมือนเดิมว่ารถทุกคันชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อะไรที่จะทำให้ลูกค้าไม่สบายใจตรงนี้ผมรับประกันว่าไม่มีแล้วลูกค้าซื้อไปถ้าไม่จริงอย่างผมพูดคือรถนะครับผมนะแจ้งแบบนี้เลยแล้วก็ราคาตัวนี้ 439,000 บาทนะครับผมรถปี 2017 เองนะครับผมนับนี่ปี 2063 ใช่ไหม63 ไม่กี่ปีเองนะครับผมนะต้องบอกว่าใหม่มากๆเลยนะครับตัวนี้วิ่งไป 88,000 กว่าโลนะครับผมนะตัวรถคงความเดิมอยู่ครบหมดเลยเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดา manual นะครับผมนะใครสนใจสำหรับสายสับสายซิ่งแนะนำนะครับผมนะส่วนจะไปทำต่อไป modify ต่อไปอะไรอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะครับผมแต่อันนี้ขายให้แบบเดิมๆไปก่อนละกันนะครับผมนะโอเคนะครับไปดูคัน โอ้โหฟ้าผ่าด้วยเสียงดังแน่ๆนะครับผมเปลี่ยนแนวบ้างเปลี่ยนแนวบ้างยาริสพี่โจยาริสจองอยู่เนาะอันนี้ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวค่อยไลฟ์มาดู อีซูกันดีกว่า ข้ามมารถกระบะบ้างครับผมนะอีซูตอนนี้ตัวนี้เป็นตัว 4 ประตูนะครับผม 1.9 DDI Blue Power นะครับตัวนี้ แต่งภายนอกมานิดหน่อยพอลงล้อนะครับผมนะดูกันก่อน ลงล้อลงยางเบอร์ใหญ่นิดนึงนะครับผมแต่รถเป็นรถตัวเตี้ยนะ แล้วก็มีค้ำหลังมานะครับผมตัวรถสีขาวตัวนี้ต้องบอกว่าสียังเนียนดีอยู่มากเลยรถปีใหม่ด้วยรถปี 2010 เท่าไหร่เอ่ยแล้วผมลืมละ 2010 ตัวนี้ 2017 นะครับผมนะตัวนี้ปี 2017 รถปีใหม่มากนะต้องบอกว่าลูกค้าแป๊บหนึ่งนะครับผมหาปีไม่เจอแป๊บหนึ่ง2018 ครับลูกค้าปี 2018 การขโมยมาดูด้านในกันดีกว่านะครับผม ตัวนี้เป็น Isuzu 4 ประตู 1.9 นะครับนะ ด้านในเนี่ยก็แต่งภายในพอสมควรแล้วกันยังมีความเดิมอยู่ก็คือเรื่องของเบาะนะครับผมนะมีค้ำหลังเพิ่มมาให้แล้วก็ด้านหน้าจะมีพวก เกจวัดอย่างพวก Defi ZD อะไรพวกนี้มานะครับก็ตามความนิยมของคนแต่งแล้วกันเนาะแล้วก็วัด boost มาให้ตัวหนึ่งนะครับผมนะก็พอสมควรพวงมาลัยยังเป็นพวงเดิมอยู่ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมนะตัวนี้เกียร์ธรรมดา6 speed นะครับผมนะ 1.9 Blue Power นะครับผมเครื่อง 1.9 ตัวนี้เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูนิดนึงนะครับนะพาดูกันก่อนใครสนใจรถคันไหนก็ทักไปในเพจแล้วกันเนาะ ข้อความไปทางแอดมินแล้วกันเดี๋ยวให้ทางน้องแอดมินช่อแอดมินฟ้าช่วยกันตอบแล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องของการซื้อและการผ่อนนะครับผมนะหรือจะเป็นเงินสดก็ได้อันนี้แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยตัวรถก็แต่งห้องเครื่องมาพอสมควรกระปุกน้ำกระปุกน้ำมัน power พวกท่อเดินมีเนียมแล้วก็พวกอุด EGR อันนี้ต้องบอกว่าตัวฝาตัวเครื่องยังไม่เปิดยังเดิมอยู่อันนี้เช็คให้แล้วมีคลัตช์ ใส่คลัตช์ BSC มานะครับผมนะนอกนั้นก็ยังคงความเดิมอยู่สเต็ปใช้งานครับตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับผมนะจะใช้งานเดินทางไกลอะไรก็ยังเหมือนเดิมได้อยู่คลัตช์ก็จะเด้งนิดนึงนะครับผมนะต้องบอกว่าคลัตช์ก็ modify มาแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะตัวนี้ราคาอยู่ที่ สักครู่ครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ 529,000 นะครับตัวนี้ออกรถ8 บาทนะครับผมนะแล้วก็มีโปรช่วยผ่อน6 เดือนด้วยในช่วงเดือนสิงหานี้นะครับที่ให้กับทางลูกค้านะครับผมนะใครสนใจก็สามารถทัก inbox มาได้นะครับผมนะผมจะเน้นเป็นพวกรถเดิมๆนะครับผมนะอย่างรถแต่งเนี่ยบางทีก็จะดูแบบว่าเรื่องของตัวเครื่องที่เป็นพวกพื้นฐานอย่างพวกเสื้อฝาอะไรก็ยังไม่มีรอยแกะรอยเปิดก็โอเคนะครับผมก็ยังตอนนี้ก็เรียกว่าใช้งานหรือเดินทางไกลก็สบายดีนะครับผมนะไปดู Fortuner กันครับผม Fortuner ตัวนี้ปี ต้องบอกว่า Fortuner คันนี้ปี 2000 เท่าไหร่ปี 2008 นะครับผมนะเป็นเครื่อง 3,000 ดีเซลนะครับผมเกียร์ออโต้ 4 wheel นะครับนะเดี๋ยวพาดูรอบๆกันก่อน รอบๆไม่มีอะไรเลยรอบๆนี่คงความเดิมหมดเลยนะครับล้อติดรถนะครับผมล้อยางเดิมมีกันสาดมาเพิ่มมาให้นะครับนะแล้วก็มีพวกครอบโครเมียมคิ้วรอบๆนะครับนะสวยดีนะครับผมเดิมแล้วก็ พาดูก่อนนะครับรอบๆนะครับผมนะใครหารถครอบครัวในคันนี้แนะนำเลยนะครับ Fortuner 3,000 ดีเซลแล้วก็เกียร์ออโต้ 4 wheel ด้วยนะครับดูด้านในกันครับผม ตัวนี้กุญแจรีโมทนะครับนะอาจจะมืดนิดนึงเนาะวันนี้ฝนตกนะครับที่เต็นท์นะครับผมนะ ภายในเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ตัว 4 wheel ด้วยนะครับสามารถที่จะปรับเป็นแบบขับ 2 หรือว่าขับ 4 ก็ได้นะครับผมนะภายในลายไม้อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับอาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผมนะตัวนี้ต้องบอกว่าเครื่อง 3,000 ด้วยดีเซลด้วยนะครับผมนะราคารถเนี่ยอยู่ที่ 389,000 บาทนะครับผมนะจัดไฟแนนซ์ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 กว่าบาทนะครับผมสำหรับใครที่สนใจอยากซื้อสำหรับเป็นเขาเรียกอะไรรถที่เป็นรถลักษณะรถครอบครัวนะครับผม 3,000 เครื่องดีเซลด้วยตัวนี้ก็เรียกว่าประหยัดด้วยแรงด้วยเนาะสำหรับใครที่สนใจก็ทักเข้ามาหาได้นะครับผมนะข้างในลายไม้นะครับผมมีจอมีกล้องถอยหลังอะไรพวกนี้แอร์ออโต้แอร์ดิจิตอลนะครับผมนะลายไม้รอบคัน ตัวเบาะเป็นสีครีมรอบคันหมดเลยนะไม่รู้พี่โจถ่ายเห็นไหมนะครับว่าวันนี้ เมื่อบอกว่าฟ้ามืดมากๆเลยนะเพราะว่าฝนตกนะครับผมนะวันนี้ครึ้มทั้งวันแหละครับเพราะว่า depression ใช่ไหมนะครับผมนะ2 วัน 3 วันนี้นะครับก็ นะก็ต้องเป็นสภาพนี้แหละครับฝนตกนะครับผมนะโอเคเบาะหนัง ทั้งหมดนะครับสีครีมนะครับสวยงามมากเบาะตัดกับลายไม้นะครับผมด้านหลังก็สามารถนั่งได้นะครับนะสำหรับ 2 ที่นั่ง ตรงกลาง 3 ที่นั่งรถตีว่าเป็น 7 ที่นั่งนะครับผมแต่ส่วนมากเนี่ยถ้าเราไม่ได้ใช้เนี่ยเราก็พับแล้วก็เก็บออกซ้ายขวาเอาไว้วางของอย่างเดียวก็ได้นะครับผมนะก็ไม่ยากนะครับผมโอเค มาครับดูต่อตัวนี้แจ้งราคาไปแล้วนะสำหรับ Fortuner ผม มี Altis อยู่ 2 คันนะสำหรับใครหารถเดิมๆใช้เลยเนี่ย Altis ตัวก่อนที่จะเป็นโฉมปัจจุบันนะครับผมนะอันนี้ให้ดูหางให้ดูท้ายให้ดูท้ายก่อนนะครับผมนะแล้วก็ดูตัวนี้นะครับผมนะจะบอกว่าสภาพพอกันเลยนะครับผมราคา 399,000 นะครับกับอีกคันหนึ่ง 419,000 บาทนะครับออกรถ 8 บาทเหมือนกันนะครับผมนะมาครับดูกันตัวนี้เป็น Altis 1.6G นะครับผมนะพี่โจพาดูรอบๆก่อนตัวนี้มาเดิมๆเลยนะครับผมนะรับประกันเรื่องของไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้นะครับอะไรที่ทำให้ลูกค้าไม่สบายใจไม่มีนะครับผมนะลูกค้าสามารถที่จะเข้ามาตรวจเช็คสภาพมาลองขับทดลองขับ test drive ได้ทุกวันเลยนะครับผมยังไงก็เรียนเชิญเลยสำหรับใครสนใจรถภายในเต็นท์ของเรานะครับผมนะตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 419,000 บาทนะครับรถวิ่งไปกิโลอยู่ที่ 100,000 ประมาณแสนโลนะครับผมนะแล้วก็ผ่อนอยู่ที่ 7,000 กว่าบาทนะครับผมเป็นตัว 1.6G รหัส G ของ Toyota ก็เรียกว่า top แล้วนะครับผมนะตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทนะครับผมนะยังไม่ใช่ smart key เนาะตัวนี้นะครับผมภายในสวยเลยนะตัวนี้ต้องบอกว่าข้างในเนี่ย เป็นพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ แล้วก็แผงแดชบอร์ดอะไรพวกนี้พวกคอนโซลเนี่ยจะเป็นลายไม้นะครับผมตัดกับสีครีมเลยนะครับนะสำหรับใครที่หารถแบบเดิมๆใช้นะครับส่วนอีกคันนึงเนี่ย สภาพพอกันเลยกิโลวิ่งมากกว่านิดนึงนะครับผมราคาก็ drop ลงไปอีกนิดนึง 399,000 บาทตัวนี้ออกรถเนี่ยต้องบอกว่าใช้เงินออกรถเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สักครู่นะครับตัวนี้ออกรถฟรีดาวน์นะครับผมนะผ่อนอยู่ 7,000 กว่าบาทรถปี 2015 นะครับผมสำหรับใครที่หารถใช้งานจริงๆเนี่ย Altis เนี่ยตอบโจทย์แล้วก็ Altis ส่วนมากเขาจะห่วงเรื่องนึงก็คือเคยเป็นรถแท็กซี่รถอะไรมาก่อนอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้ตรวจให้เรียบร้อยแล้วไม่ใช่ทะเบียนที่เป็นสาธารณะมาก่อนแล้วกันเนาะก็เข้าใจนะครับสำหรับคนที่หารถรุ่นประมาณนี้ใช้อยู่เพราะบางทีเขากลัวว่าจะช้ำบ้างหรือใช้งานมาเยอะอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ดูให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับนะสำหรับใครสนใจก็ทัก inbox มาได้หรือโทรหาตามเบอร์ที่อยู่ในเพจได้เลยนะครับผมนะ ฟรีดาวน์ออกรถ 8 บาทผ่อนอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับผมนะมี 2 คันมี 2 คันให้เลือกเลยนะคันหนึ่ง399,000 อีกคันหนึ่ง419,000นะครับผมสภาพไม่ได้หนีกันเลยนะครับผมนะลองมาดูได้นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมไปเดี๋ยวดู Vios กัน ดู Vios แล้วก็ดู Vigo 4 ประตูยกสูง พาดู Vigo ก่อน Vigo ตัวนี้นะครับเป็นตัวเกียร์ออโต้นะ พาดูรอบๆก่อนดีกว่าตัวนี้สีขาวสวยเลยสีขาวนวลเลยนะครับผมนะ กระจกนะครับติดมา ภายนอกนะครับมีพวกบันไดมีพวกฝาครอบกันรอยอะไรพวกนี้มาให้ครบหมดแล้วนะครับผมนะล้อตัวติดรถเลยที่เป็นสีเทาเข้มๆแบบนี้นะครับผมมีกล้องถอยหลังนะ มาดูกันก่อนครับผมตัวนี้ต้องบอกว่า สวยงามมากๆเลยสำหรับใครที่หารถอเนกประสงค์คือขนของก็ได้แล้วก็นั่งก็ได้แล้วก็ไม่ใช่เกียร์ธรรมดาด้วยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแต่บางคนเขาก็หาเกียร์ธรรมดาคือเป็นสายของเขานะครับผมแต่ถ้าเดี๋ยวนี้เวลาใช้งานกันเกียร์ออโต้สะดวกสุดนะครับผมนะมาดูด้านในกันครับผม ตัวนี้ต้องบอกว่าภายในสีดำนะครับมาพร้อมจอโตโยต้าเลยนะครับผมนะแบบนี้เลยแอร์แบ็กคู่พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็น Prerunner นะครับยังไม่มีเกียร์ 4 wheel นะตัวนี้ไม่มี 4 wheel นะต้องบอกว่าลูกค้าที่หาแบบ 4 wheel ตัวนี้ไม่ใช่นะครับผมตัวนี้เป็นตัวขับเคลื่อน2ล้อธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับผมนะไมล์วิ่งแสนโลครับตัวนี้เรียกว่า ผมว่าสวยงามเลยแล้วก็ภายในก็ไม่ช้ำไม่อะไรเลยเนาะแล้วก็ไม่ได้แต่งเพิ่มนะครับผมนะผมก็ติดมาอย่างนี้จากเจ้าของเดิมเลยนะครับราคาตัวนี้เนี่ย เปิดไปที่ 449,000 บาทมีโปรช่วยผ่อน 6 เดือนด้วยแล้วก็ตัวนี้ถ้าออกรถเนี่ยก็เรียกว่าฟรีดาวน์แล้วกันก็คือดาวน์8 บาทนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ประมาณนะครับผมนะใครสนใจก็ทักมาได้เป็นเครื่องดีเซล 3,000 นะครับผมนะตัวนี้แนะนำเลยสำหรับใครที่หารถที่เป็นขนของก็ได้รถครอบครัวก็ได้ขับสบายด้วยเป็นเกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็ถ้าไม่ได้ไปลุยอะไรมากมายเนี่ยไม่ต้อง 4 wheel ครับแค่นี้พอแล้วนะครับผมโอเคมาดูกันต่อครับผม เดี๋ยววันนี้พาดูจน พอสมควรแล้วกันเนาะมาดูตัว Vios กันหน่อยครับผม Vios ปี 2015 นะครับตัวนี้ปี 2014 พูดผิดครับปี 2014 ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทนะครับแต่งภายนอกลงล้อมานะครับผมนะลองมาดูกันสำหรับรถใช้งานไซส์เขาเรียกไซส์กลางๆแล้วกันเนาะสำหรับ Vios โฉมนี้นะครับผมนะ ตัวนี้มาพร้อมสปอยเลอร์เลยลงแม็กมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะดูก่อนเป็น Vios ตัว E นะครับ สวยไหมสวยไหมพอได้นะรถเดิมๆเลยนะครับนะไม่ได้แต่งเครื่องไม่แต่งภายในอะไรมากนะครับลงล้อภายนอกอย่างเดียวนะครับก็โอเคมากๆแล้วนะครับผมนะมาดูด้านในกันพี่โจตัวนี้ เกียร์ออโต้นะครับผมนะภายในสีครีมตัดสีดำเลยนะครับผมวิทยุ built-in ติดรถมาโตโยต้ามาเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ภายในไม่มีอะไรมากมายนะครับเป็นตัวเดิมๆจากโรงงานนะครับเกียร์ออโต้นะครับเบาะผ้าติดรถสีครีมนะครับสวยนะครับผม โอเคนะครับด้านในเนี่ยต้องบอกว่าตามพวกปุ่มแอร์พวกอะไรก็คือ manual ตามรุ่นของเขาเลยนะตัว E แบบนี้เลยนะครับผมใช้งานง่ายแล้วก็เดินทางไกลหรือว่าใช้ในเมืองก็สะดวกเพราะว่ารถไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ไม่ได้เล็กเกินไปนะครับผมนะนั่งสบายนั่งทั้งครอบครัวเนี่ยอย่างพี่โจนั่งข้างหลังข้างหน้าเนี่ยมีพื้นที่กว้างๆเนี่ยคนตัวสูงเนี่ยนั่งสบายเลยนะครับสำหรับ Vios ตัวนี้นะเพราะว่าเป็น Vios ตัวนี้จะยาวกว่า Vios ตัวก่อนที่เป็นรุ่นพี่ของเขานะครับผมนะก็ลองมาดูได้นะครับราคา 329,000 บาทที่ขายไว้เนี่ยต้องบอกว่า ตอนนี้ก็โปรช่วยผ่อน 6 เดือนด้วยแล้วก็ฟรีดาวน์ด้วยนะครับผมนะผ่อนอยู่ประมาณนัก 6,000 กว่าบาทนะครับผมนะก็พอดีเลยนะครับผมนะสำหรับใครที่หารถที่ไม่ต้องผ่อนแพงเกินไปมีรับประกันหลังการขายรับประกันเกียร์เครื่องปีหนึ่งอะไรพวกนี้ให้หมดแล้วก็ดูแลฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงเนี่ยแถมไปด้วยนะครับผมปีหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างเรื่องชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้อะไรพวกนี้ก็เหมือนเดิมครับการันตีให้ว่าไม่มีนะครับผมนะยังไงก็เรียนเชิญนะครับสำหรับใครที่สนใจอยาก ถามข้อมูลก็ทัก inbox ไปก่อนก็ได้หรืออยากจะมาลองขับลองเครื่อง test drive นี้ได้ทุกวันเลยสำหรับที่ TJ Auto นะครับผมนะไปดูกันต่อครับสวัสดี100ผู้ชมครับสวัสดีครับยังไงมาดูรถกันก่อนนะครับผมนะเดี๋ยววันนี้พาดู Vios อีกด้วยนะครับด้านหลังมีอีกเป็น Vios Gen ที่2นะครับผม ตัวนี้ Vios สีเทาไม่มีอะไรเลยตัวนี้รถเดิมๆนะครับผมนะพาดูรอบๆก่อนพี่โจตัวนี้ครับผมราคาถูกด้วย 240,000 กว่าบาทนะครับผม 249,000 บาทนะถ้าจำไม่ผิดตัว E แล้วผมไปดูราคาให้หน้าป้ายนะครับผม 245,000 บาทนะครับถูกไปอีก 4,000 245,000 บาทตัว Vios Gen ที่ 2 ตัวรถเดิมๆผมประกันเครื่องเกียร์ให้1ปีแล้วก็ชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้ไม่มีอันนี้การันตีให้ทุกคันทุกคันในเต็นท์นะครับผมนะตัวนี้มีโปรช่วยผ่อน6เดือนอยู่สำหรับโปรเดือนสิงหานี้นะครับช่วยผ่อน6เดือนราคาก็ถูกอยู่แล้วแล้วก็ช่วยผ่อนอีกนะครับผมนะมาดูด้านในกัน กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้เกียร์ออโต้คอนโซลเนี่ย ลักษณะสไตล์เขาแบบนี้เลยนะครับไมค์ไม่จะไปอยู่ตรงกลางเนี่ยแหละครับผม 245,000 บาทนะครับแล้วก็ตัวนี้ฟรีดาวน์ด้วยผ่อนอยู่ 5,000 เองลูกค้านะไม่ต้องใช้ฐานอะไรในการซื้อให้มันมากมายนะครับรถเนี่ยต้องบอกว่า พอเพียงแล้วสำหรับการใช้งานนะครับผมเดินทางใกล้ไกลได้หมดเลยแอร์แบ็กคู่นะครับภายในสีดำเบาะตัวรถติดรถเดิมๆเลยแบบนี้นะครับผมนะก็ เรียนเชิญสำหรับใครสนใจก็ลองมาดูมา test ได้ลองขับได้เกียร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายๆมากๆเลยนะครับตัวรถ ไซส์เรียกว่ากลางๆนะครับไม่ใหญ่เกินไปนะครับผมโอเคนะครับวันนี้ก็ พาดูประมาณนี้เลยนะวีออสแดงแถมไปด้วยอีกคันดีกว่าวีออสแดงวีออสแดงเนี่ยสวยเลยภายนอก เรียกว่าสีเนี่ยใสกลิ้งเลยนะตัวนี้นะครับผม 339,000 ตัวนี้ ตัวรถเดิมๆพี่โจพาเดินดูก่อนสีนี้ต้องบอกว่าสีเฉพาะกลุ่มเฉพาะคนที่ชอบเลยนะสำหรับสีนี้นะครับผมสีแดงเนี่ยแต่ถ้าใครหาสีแดงอยู่และรุ่นนี้ ดูคันนี้ยังไงไม่ผิดหวังผมการันตีให้ทุกท่านเลยผมมั่นใจด่าผมได้เอางี้ดีกว่านะครับผม มาดูได้ตัวนี้นะครับสวยนะครับ ตัวรถเดิมๆเลยเนาะ นะครับผมนะประมาณนี้นะไฟเลี้ยวอยู่ มุมแล้วนะครับผมนะตัวนี้เป็น Vios ตัว E ปี 2015 ครับผมไปดูด้านในกัน กุญแจรีโมทนะครับตัวนี้แอร์แบ็กคู่แล้วภายในเบาะ ผ้าสีน้ำเงินเข้มตัดดำนะครับผมนะแอร์แบ็กคู่วิทยุติดรถเดิมแบบนี้เลยนะครับเกียร์ออโต้ตัวนี้ไม่วิ่งไปอยู่ประมาณแสนโลนะครับผมไม่เยอะนะสำหรับปี 2015 นะครับผมรถ 4-5 ปีราคาถูกลงมาเกินครึ่งแล้วนะครับผมนะยังไงก็ลองมาลอง test ลองขับได้นะครับผมสำหรับ Vios ตัวนี้นะต้องบอกว่า สวยมากๆเลยเนาะด้านในนะครับผมนะไม่ช้ำไม่อะไรเลยตัวรถยังเป็นความเดิมอยู่แต่วันนี้ภาพที่ถ่ายออกมาอาจจะดูมืดหน่อยนะครับผมนะฝนตกรอบๆแล้วก็พยายามเปิดไฟช่วยแล้วนะครับผม โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับลูกค้านะวันนี้ก็แจ้งโปรโมชั่นอีกทีนึงแล้วกันเนาะ ต้องบอกว่าราคาอยู่ที่ 339,000 นะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้จัดโปรฟรีดาวอยู่ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับผมนะสำหรับใครสนใจ Vios สีนี้นะครับผมสีแดงสวยเดิม มาดูได้นะครับไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับตัวนี้นะครับผมนะโอเคครับผมวันนี้พาดูคร่าวๆก่อนละกันประมาณนี้นะครับนะสำหรับใครสนใจตัวไหน ที่ทั้งรีวิวและไม่ได้รีวิวนะครับผมนะก็ ต้องบอกว่า ดูในหน้าเพจเราก็ได้เพราะเราลงรถไว้ทุกคันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สนใจคันไหนก็ทักเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวให้ทางน้องแอดมินเนี่ยตอบคำถามแล้วก็ให้รายละเอียดกับลูกค้าได้นะครับนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขออ่านข้อความก่อนนะครับผม แป๊บหนึ่งโอ้ผมก็มัวแต่คุยไม่นี่เลยนะครับขออนุญาตนะครับขอโทษทีครับผม สวัสดีครับสวัสดีเราขอตอบข้อความก่อนนะครับสวัสดี น้องสิงห์ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีคุณภูเขาสีชมพูนะครับผมสวัสดีคุณวัชระนะครับสวัสดีครับนะครับแล้วก็ มีแจ๊ส RS ไหมครับคุณขนมครกผมตอนนี้ที่ผมพาดู3คันแรกนะครับแจ๊ส GK แล้วก็ GE มี1คันนะครับผมนะขอดูแคปตัวเตี้ย อีสุคุณจิตประพันธ์ตอนนี้แคปตัวเตี้ย อีสุในสต็อกผมไม่มีนะครับผมเดี๋ยวยังไงหาเข้ามาให้ใหม่นะครับผมนะกระบะแคปตอนนี้ผมหมดเลยใช่ครับใช่ครับผมอัลติสคุณไม้ถามมาเครื่องเท่าไหร่อัลติสตอนนี้มีสีเทาตัวนี้นะครับผมรถเดิมทั้งคู่ นะแล้วก็มีคันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผมเครื่อง 1.6 1.6G นะครับผม 1.6G ทั้งคู่ 1.6G ทั้งคู่ตัวนี้มันจะมีเครื่อง 1.6 1.8 นะครับผมนะตัวนี้เป็นเครื่อง 1.6 นะครับผมนะ เรียนเชิญนะครับสำหรับถ้าเกิดว่าสนใจจะมาลอง test ลองเครื่องลองขับ test ได้เลยนะครับผมนะเรียกว่า 1.6 เนี่ยได้ประหยัดด้วยแล้วก็เรื่องของเรี่ยวแรงก็ไม่ขี้เหร่แน่นอนนะครับนิสสันซิลฟี่ปี 2017 กับมาด้า 3 ปี 2014 ตอนนี้หมดครับไม่มีของครับผม ดูปิกอัพส่งแล้วส่งสัก5,000ได้ครับคุณซุ้มเดี๋ยวให้ทางน้องแอดมินตอบไปแล้วกันเนาะครับผมคุณพัชรพรบอกว่าอยู่แถวไหนอ๋อผมอยู่จังหวัดอยุธยาครับอยู่ ติดกับ ศูนย์นิสสันอยุธยาเลยแล้วก็ใกล้กับบิ๊กซีอยุธยามาง่ายมากถ้าเกิดว่ามาไม่ถูก ขอ location ได้นะครับผมไม่ยากไม่ยากครับผมนะสวัสดีครับสวัสดีพี่บอยด้วยครับขอบคุณมากครับพี่รถเต็นท์นี้รถสวยจริงขอบคุณครับขอบคุณครับคือผมทำงานเนี่ย สินค้าหรือคุณภาพรถ ผมต้องเขาเรียกอะไรผมต้องขายรถที่เรียกว่าลูกค้าเอาไปพอใจถูกใจแล้วก็มีการซื้อเขาเรียกอะไรซื้อซ้ำแล้วก็อยู่เขาเรียกว่าอยู่ใน cycle อยู่ในวงจรในการทำธุรกิจตรงนี้นะครับผมนะยังไงก็เรียกว่าเรื่องของคุณภาพแล้วก็เรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าต้องที่หนึ่งอันนี้ต้องให้กันอยู่แล้วแน่นอนนะครับผมนะขอบคุณมากๆครับผม สวัสดีคุณสร้อยทิพย์ด้วยครับสวัสดีครับเนาะวันนี้ก็พอดีพอดีนะครับนะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็เดี๋ยวยังไง ไลฟ์สดรอบหน้า เดี๋ยวผมจะอาจจะแจ้งลงในเพจก่อนว่าจะมีไลฟ์สดหรือไงนะครับวันนี้ก็ขออนุญาตเลยวันนี้ฝนตกแล้วก็ไม่รู้จะไลฟ์ช่วงไหนก็พอดีว่ามันเริ่มซาแล้วก็เลยไลฟ์เลยนะครับผมนะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมนะครับผมใครสนใจรถรุ่นไหนยังไงก็ทักเข้าไปในเพจแล้วก็ ทางข้อความก็ได้เลยนะครับผมนะและยังไงก็ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมนะครับยังไงไว้พบกันใหม่นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม